สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านสร้างแป้นอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับผม สรุปผลวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับบั้งที่ หนึ่ง ชาอัมพรครับ สองร้อยแปดสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ สอง แหลมเจริญครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ สามหำแหล่ครับ สามร้อยสี่สิบแปด คะแนน ผ่านครับบั้งที่ สี่อรัญชัยเบิกฟ้า สามร้อยหกสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ห้าค่ำหมากทอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ หก กอดก่อนเมฆสองร้อยห้าสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ เจ็ดหนุ่มกทม สามร้อยห้าสิบ คะแนนจ้าวครับบั้งที่ แปด ชัยเบิกฟ้า สองร้อยหกสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ เก้า เทพพนม สามร้อยห้าสิบ คะแนนจ้าวครับบั้งที่ สิบ กะรอกน้อยนะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนมีจ้าวมีผ่านนะครับบั้งที่ สิบเอ็ด หอมแดงบวกตาพันเปอร์เซ็นต์สามร้อยหกสิบห้า คะแนน ผ่านครับโอ้โหผ่านสักทีครับตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับผมดีใจน้ำตาพันเปอร์เซ็นต์น้ำนะครับผมบั้งที่ สิบสองนครคังใหญ่มัดเด็ดลุงหลอด สี่ร้อยห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบสาม กุ้งอีสาน สามร้อยเก้าสิบ คะแนนมัดเด็ดครับผ่านนะครับผมบั้งที่ สิบสี่วัยรุ่นสร้างแป้นนะครับ สามสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ สิบห้า สามเทพมัดเด็ดบ่เป็นมัดเด็ดครับหนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ สิบหกน้องกัปตัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ เจ็ด มัดเด็ดลุงหลอดดีครับโกแก่ สามร้อยแปดสิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบแปด ฟ้าหลังฝน สองร้อยห้าสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ สิบเก้าสอพรวิมล สามร้อยยี่สิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สิบ แสนสิริ สี่ร้อย คะแนนผ่านนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ